สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็เท่ากับการสร้างรายได้ ถ้าหากว่าวันนี้เราทำได้ เราก็สามารถเปลี่ยนและก็พลิกชีวิตได้แบบรวดเร็วค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถทำได้ และก็จะนำพาให้เราสร้างตัวตนติดเร็ว นั่นก็คือเรื่องของการไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ทุกคนรู้ไหมว่าการไลฟ์สดได้ถูกบรรจุเข้าเป็นส่วนประกอบของวิชาการต่างๆ ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศค่ะ เราต้องยอมรับให้ได้นะคะว่ายุคนี้เป็นยุคของออนไลน์ เราก็จะต้องปรับและก็จะต้องเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร ซื้อขาย แลกเปลี่ยน การศึกษา ศาสนา การท่องเที่ยว เสริมความงาม ซื้อขายแลกเปลี่ยน โรงพยาบาล ตรงจุดนี้เราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกยกเข้ามาอยู่ในออนไลน์ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ปรับแล้วก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้เรายังซื้อข้าวซื้อน้ำ ซื้อของ ซื้อสินค้า CF ของต่างๆ หรือแม้แต่การที่จองที่พักผ่านออนไลน์ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อเป็นการรองรับให้ตัวเอง ถ้าหากว่าโอกาสเหล่านั้นมาถึงเรา เราก็จะเริ่มลงมือทำได้อย่างถูกต้อง มั่นใจไม่หลงทิศทางนะคะ ง่ายเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเก่งก็สามารถทำได้ทุกคนเลยนะคะ นั่นก็คือการฝึกฝนให้ตนเองเกิดทักษะในเรื่องของการพูดหน้ากล้อง ให้เกิดความคุ้นชิน ให้เกิดทักษะต่างๆ ขึ้น เพื่อลดอาการเขินอาย ทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ จนเกิดเป็นทักษะ เป็นประสบการณ์ และทำให้เราสามารถต่อยอดและก็เติบโตบนเส้นทางออนไลน์ได้นะคะ ฝึกฝนในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดภาษากาย ฝึกฝนในการพูดหน้ากล้อง ทำให้คนดูรู้สึกประทับใจ รู้สึกอยากที่จะรู้จัก อยากที่จะจดจำ ชื่นชอบ เชื่อใจ และไว้วางใจเรา แต่สิ่งเหล่านี้ที่พี่ปูไข่พูดมา เราก็จะต้องทำทุกวัน ทำซ้ำๆ ทำย้ำๆ ทำบ่อยๆ ถ้าหากว่าเราอยากให้คนประทับใจในตัวของเรา รู้จัก จดจำ ชื่นชอบ เชื่อใจ ไว้วางใจเรา แต่เราทำแค่ 1 วัน 2 วัน ทำๆ หยุดๆ ขาดๆ หายๆ อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ แล้วจะมีใครอยากที่จะรู้จัก หรือว่ามีใครที่จะจำเราได้บ้าง อันเนี้ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะ ด้วยเหตุผลนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่การสร้างตัวตนคือเราจะต้องลงมือทำให้ได้ทุกๆ วัน ทำย้ำๆ ทำซ้ำๆ สม่ำเสมอ ใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบทุกๆ อย่างเลย เพราะการที่เขามีเครื่องมือมาให้เราใช้งาน นั่นหมายถึงว่าเขามีหน้าที่การกระจายการนำส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ให้กลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ได้รู้จักเรา ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูปนิ่งตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ โพสต์แชร์ไปที่สตอรี่ ว่างไลฟ์สด ลงคลิปรีลส์ ลงคลิปสตรีมตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ ว่างมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ หาเวลาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้ไลฟ์ของตัวเองไม่ทำผิดกฎ ฝึกฝนลงมือทำซ้ำๆ ย้ำๆ พี่ปูไข่บอกเลยว่าทักษะเหล่านี้แหละ จะเป็นอะไรที่สามารถทำให้เราเติบโตบนโลกออนไลน์ได้เร็ว คือการที่เราใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในทุกๆ วัน หมายถึงว่าจะมีคนที่รู้จักเรา ไม่ว่าจะเจอเราผ่านรูปนิ่ง สตอรี่ คลิปสั้น คลิปยาว หรือแม้แต่การไลฟ์สดในขณะถ่ายทอดสด ไลฟ์สดในขณะที่เราไลฟ์สดจบแล้ว เวลาที่เราไลฟ์สดก็สามารถที่จะตัดเป็นไฮไลท์ เป็นคลิปเร็วให้คนได้รู้จักเราอีก และมีคนมารับชมย้อนหลัง ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้การเข้าถึงคนได้รู้จักเราเพิ่มมากขึ้น นี่ก็คือข้อดีของการที่เราจะต้องใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบให้ได้ในทุกๆวัน โดยเฉพาะใครที่กำลังเริ่มต้นสร้างตัวตนใหม่ๆ พี่ไข่บอกเลยว่าการใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบเป็นสิ่งที่ดี เพราะจะทำให้เราสามารถสร้างตัวตนได้ติดเร็วมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะการไลฟ์สด ทำไมการไลฟ์สดถึงทำให้เราสร้างตัวตนติดเร็ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าวันนี้เราเป็นแค่คนธรรมดา ยังไม่มีใครรู้จักเราเลย เพราะเราไม่ใช่คนดัง ไม่ใช่ดารา ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมคะ เราเลยต้องลงมือทำทุกๆวัน การไลฟ์สดจะเป็นการที่บ่งบอกถึงความจริงใจที่สุด การที่เราไลฟ์สดคนเจอเราแบบไหน เราพูดแบบไหน สีหน้าแววตา เสียงเราเป็นแบบไหน เรายิ้มแบบไหน เราพูดคุย เราโต้ตอบ เราตอบปัญหาแบบไหน ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถสื่อออกมาในขณะปัจจุบันเลย แต่การที่เราทำคลิปวิดีโอ วันนี้เราลงคลิปไป ถ้าหากว่าเราพูดในสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราก็ตัดในสิ่งที่เราไม่ชอบออก แล้วเทคใหม่ พูดให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ไปตัดต่อคลิปให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ และเวลาที่เราไลฟ์สด เราพูดคุยติดต่อสื่อสารกันแบบเนี้ย ถามมาเราก็ตอบกลับกันได้แบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่มองให้เห็นถึงความจริงใจ แต่คลิปวิดีโอบางทีว่าเราพูดคุย เราอาจจะเม้นไว้ใต้คลิป เขาอาจจะเห็นหรือว่าไม่เห็นก็ได้ หรือเขาเห็นเขาอาจจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่สิทธิ์ของแต่ละบุคคล เพราะอย่างนี้ก็เลยเป็นเหตุผลให้ Facebook นำส่งการไลฟ์สด และการไลฟ์สดสังเกตดูว่าเวลาที่เราไลฟ์สดปุ๊บ ระบบจะนำส่งเราขึ้นไปที่สตอรี่โดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องแชร์ตัวเองเลยนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่ดีมากๆ เพราะอย่างนั้นเราก็อย่าลืมที่จะกดปุ่มไลฟ์สดฝึกฝนตนเองด้วยนะคะ ไม่เก่งไม่มีอยู่จริง มีแต่วันนี้เราแค่ไม่ยอมฝึกฝนตนเองแค่นั้นเองนะคะ เมื่อเรามีการเตรียมพร้อมที่ดีอยู่เสมอ พอเวลาได้จังหวะใช่ โอกาสความสำเร็จก็จะเข้ามาหาเราแบบพอเหมาะพอดีนะคะ ถ้ามีคนคนหนึ่งบนโลกใบนี้สามารถทำได้ คนนั้นก็ต้องเป็นเรานะคะ ขอแค่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ เรียนรู้ฝึกฝนและลงมือทำ พัฒนาเจ้าของไม่หยุด เราก็มีโอกาสที่จะถึงเป้าหมายและความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ ขอส่งกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ไข่ต้องขอตัวก่อนนะ และเจอกันคลิปต่อไปค่ะ